และตัวสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องก็คือมาเห็นชีวิตด้วยหลักของอริยสัจสี่ นี่คือรากของคำว่า สติที่เกิดในอทุกขมสุขนะคือ สัมมาทิฏฐิและอริยสัจสี่ แล้วก็ไปเห็นเมื่อเห็นอริยสัจสี่แล้วก็จะเกิดสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะมีกี่อย่าง สัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นถูกสัมมาสังกัปปะแปลว่า คิดถูกคิดถูกคิดอย่างไรถึงจะถูก ที่เราคิดทุกวันเนี่ยที่เราว่าคิดถูกคิดแบบไหน หนึ่ง เนกขมะสังกัปปะคือ คิดที่จะออกจากความอยากทั้งหลายทั้งปวงอะไรก็ตามที่มันเป็นความอยาก หาเรื่องที่จะออกจากมัน เราเคยบ้างไหมที่จะคิดออกจากความอยากของตัวเองเนี่ย มีแต่ที่จะตอบสนองนั่นแหละนะ คิดตรงกันครับ อยากอะไรฉันก็ตอบสนองได้ทันทีแต่โอ้อยากอันนี้ไม่อยากเลย อันนี้ไม่เอาอร่อยเกินไป ทำให้ไม่อร่อยเดี๋ยวมันจะเพลิน มีไหม เอาน้ำมาเทให้หน่อยดิเนี่ยมันรสอร่อยเกินไปเอาน้ำมาราดให้หน่อย ไม่มีมิแต่จะปรุงให้อร่อยเท่านั้นแหละนะ หนึ่งคิดจะออกจากความอยากทั้งหลายทั้งปวง นี่ที่คิดถูกแบบ สัมมาสังกัปปะนี่คิดถูกแล้ว อะไรที่มันแต่ตอนที่อยากอย่าเพิ่งกินแต่ไปกินตอนไหน ตอนที่หิว ตอนไม่อยากก็กินไม่ได้หรอก <laughs> ใช่ไหมต้องไปกินตอนที่มันหิวเพราะ หิวกับอยากเนี่ยอันไหนเป็นกิเลสอันไหนไม่ใช่กิเลส อยากเป็นกิเลสแต่หิวเป็นธรรม เพราะเป็นธรรมชาติของกายที่เขาต้องการส่วนใหญ่เรากินตอนหิวหรือตอนอยาก ตอนอยาก <laughs> นั่นแหละเราไม่เคยคิดโอ้ตอนนี้มันยังไม่อยากหรอกไม่กินมีบ้างไหม มีนะบางคนคนบ้านนอกเขาโอ้ยกินก่อนเถอะตอนนี้ยังไม่อยากหรอก นะ หิวค่อยไปกิน คนบ้านนอกเขาพูดอย่างนั้นเขาตรงสภาวะมาก ดังนั้นเวลาเราอยากเอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินหิวไม่ได้ค่อยไปกิน อันนี้ถึงเวลาอยากไม่อยากก็ หิวไม่หิวก็กินนะมันถึงได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บกันเยอะแยะเนี่ย ได้พอกพูนสั่งสม เอาละทีนี้ จับประเด็นให้ทันนะไม่ทันนี่พูดน่าดูเลยที่พูดมานี่นะ <laughs> สับสนน่าดูเลยนะ แต่ก็ไม่ได้จงใจให้สับสนแต่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นทฤษฎีมันเป็นอย่างนั้นหลักความจริงมันเป็นอย่างนั้นจะเป็นต้องพาให้ไปตรงนั้นก่อนก็แล้วกัน ในตัวอทุกขมสุขเวทนาตัวสุขครึ่งครึ่งกลางกลางทุกครึ่งกลางกลางไม่พอสุขก็สุขไม่มากทุกข์ก็ไม่ทุกข์ไม่มากพอทนได้สบายๆนี่แหละ ถ้าเราไม่หลงเราไม่เพลินเราเห็นอาการตรงนี้ชัดเสมอโดยที่ไม่เพลินและไม่หลงตัวนี้กลายเป็นปัญญา และปัญญาตัวนี้ก่อให้เกิดตัวองค์มรรคสองตัวทีเดียวคือสัมมา ทิฏฐิกับ สัมมาสังกัปปะ และในตัวสัมมาสังกัปปะตัวนี้ มีองค์สามประการหนึ่งก็คือ คิดที่จะออกจากความอยาก อันที่สอง อวิหิงสาสังกัปปะคือคิดที่จะไม่เบียดเบียนตนเอง อัปยาปาทะสังกัปปะไม่เบียดเบียนคนอื่น ทำอะไรก็ได้คิดยังไงก็ได้ที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดคนอื่นคิดได้ถูกต้อง แต่ส่วนใหญ่เราคิดมาไม่เบียดเบียนตัวเองก็คนอื่นโดยปริยาย คิดมากนอนไม่หลับเบียดเบียนตัวเองไหม คิดมากโลภมากเบียดเบียนตัวเองไหมคิดมากโกรธมากเบียดเบียนตัวเองไหมคิดมากหลงมากรักมากเบียดเบียนตัวเองไหมรักมากก็เบียดเบียนตัวเองใช่ไหม หลงมากก็เบียดเบียนตัวเองเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ เพราะมันไม่ได้เกิดตัวปัญญาตรงนี้แต่ถ้าเกิดปัญญาตรงนี้โอ้คิดมากก็เบียดเบียนตัวเอง โลภมากก็เบียดเบียนตัวเองหลงมากก็เบียดเบียนตัวเอง พอเห็นว่า อันไหนก็ตามที่จะ อันไหนก็ตามความคิดแบบไหนก็ตามที่จะทำให้ตัวเองไม่สบายไม่คิดเรื่องนั้น ความคิดแบบไหนก็ตามที่คิดไปแล้วไม่ทำให้คนอื่นไม่สบายก็จะไม่คิดเรื่องนั้นนี่เรียกว่าคิดถูก นะเรียกคิดถูกถ้าคิดไปแล้วตัวเองก็ไม่สบายคนอื่นก็ไม่สบายหรือตัวเองสบายคนอื่นไม่สบายหรือตัวเองไม่สบายคนอื่นสบายอย่างนี้ก็ไม่ถูกทั้งนั้น ให้มันปลอดภัยทั้งสองด้าน ลักษณะนี้ตามภาษาตำราเขาเรียกว่าเนคขมะสังกัปปะอวิหิงสาสังกัปปะแล้วก็อภยาปาทะสังกัปปะคือการดำริการออกจากกามดำริจากการไม่พยาบาทดำริจากการไม่เบียดเบียน นะตามภาษาของเขา แต่ว่าเอามาแปลแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ ดังนั้นเราจะเห็นว่ารากรูทของ เวทนาทั้งสามในฝ่ายดับทุกข์ก็ยิ่งละเอียดซับซ้อน เข้าไปอีกแต่เราจำเป็นต้องรู้เอาไว้ว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นคำสอนที่ไม่ใช่มั่ว มีเหตุมีผลมีหลักในการเหมือนหลักวิทยาศาสตร์ทุกอย่าง แต่ที่เราไม่รู้เข้าไปเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เท่านั้นเอง นี่ถ้าว่ามีโปรเจคเตอร์หรือมีทีวีดีๆเขาจะเอาชาร์ตมาฉายให้ดูว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไร อันนี้สื่อของเราไม่พร้อมตรงนั้น ก็จำเป็นแต่ว่าพูดปากเปล่าอย่างเงี้ยเข้าใจไม่เข้าใจนึกภาพเห็นชัดไม่ชัดก็นึกออกให้ชัดกันแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ถ้าหากว่ามีชาร์ตในทีวีโปรเจคเตอร์นะมันจะเห็นภาพชัดมันเป็นชาร์ตออกมาตัวไหนโยงกับตัวไหนเนี่ย นะดังนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้คือตรัสรู้วิทยาศาสตร์ที่เป็นนามธรรม มันเป็นไปเพื่อสันติและนิพพาน แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้รอบเหล่านี้เอาวิทยาศาสตร์ทางรูปธรรมมาเผยแพร่ก่อให้เกิดความ ลุ่มหลงและมอมเมาไปทั่วโลกเลยแล้วก่อให้เกิดสงครามเพราะแย่งชิงวัฒนภาษาแย่งชิงรสชาติกันใช่ไหม ในที่ก่อให้เกิดตัวสงครามอย่างที่เราเห็นทุกวัน แต่ก็แย่งชิงผลประโยชน์เพื่ออะไรเพื่อจะได้รสชาติอร่อยอร่อยตอบสนองอายตนะทั้งหกให้มันได้อย่างใจ แต่เมื่อมันจะขาดหายไปไม่ยอมตายก็ไม่ยอมใช่ไหมก็ได้สู้รบกันเพื่อที่ได้แสวงหา ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มาเป็นของตัวเองแล้วตัวเองจะได้แสวงได้กินอร่อยทุกมื้อได้รสหอมทุกมื้อได้สัมผัสนุ่มนิ่มทุกวันได้สนุกสนานทุกคืนอย่างเงี้ย มันไม่ยอมเสียสละอันนี้ใช่ไหมต้องการหวงสิ่งเหล่านี้เอาไว้เพราะมันไปยึดติด ในความละเอียดของวัตถุ แล้วก็ได้ลบได้ลาได้เร็วกันอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็เนื่องมาจากเราไปหลงตัวเวทนาสุขเวทนาเท่านั้นเอง นะแต่เมื่อเรามารู้รากรู้รูทมันแล้วโอ้ ถ้าหากเราเกิดปัญญานะเราก็จะไม่ลุ่มหลงเราก็จะไม่สนุกสนานกับมันแต่ถ้าเรายังวุฒิภาวะปัญญายังไม่ถึงมันก็สนุกสนานอยู่เรื่อยไปแล้ว ถึงจะรู้ธรรมะขนาดไหนก็ยังสนุกในเรื่องเหล่านี้อยู่เพราะพุทธิภาวะของจิตไปไม่ถึงความรู้สมองถึงนะ มันรถบางรุ่นนะ คุณจะขับไปไกลขนาดไหนแต่ไอ้คนขับมันไม่เก่งพอเนี่ย รถคันนั้นพังอ่ะใช่ไหมไปเกิดอุบัติเหตุ เพราะนั้นถ้าเปรียบเสมือนรถวุฒิภาวะของจิตก็คือคนขับ วุฒิภาวะของเครื่องก็คือร่างกายและสังขารมือสมอง ดังนั้นเมื่อเรามาศึกษาธรรมะแล้วมันก็พัฒนาไปสองด้านพัฒนาทั้งที่เป็นกายภาพคือรูปธรรม ในส่วนที่เป็น จิตภาพหรือจิตภาวะก็คือนามธรรมรูปกับนาม ให้เบื้องต้นให้รู้สองเรื่องนี้ก่อนให้ชัดเจนที่สุดไง เราปฏิบัติเพื่อให้รู้รูปรู้นามก่อนเบื้องต้น ให้รู้รูปก็เห็นรูป เป็นรูปไม่ใช่เห็นรูปเป็นเรา แต่เมื่อใดยังเห็นรูปเป็นเราเห็นเราเป็นรูปอยู่ก็ถือว่ารู้แต่ยังไม่เห็นรูป ถ้าเห็นนามเป็นเราไม่ใช่เห็นเราเป็นนาม เห็นนามเห็นเราเป็นนามแต่ส่วนใหญ่เห็นนามเป็นเรา เวลามากระทบปั๊บเข้า ผมไม่พอใจคุณจะว่าไง แต่ไม่ได้คิดว่านี่เป็นความรู้สึกไม่พอใจนะมันไม่ใช่ผมหรอกขณะนี้มันมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้วนะคุณจะว่าไงแต่ผมไม่รู้สึกว่าผมไม่พอใจนะแต่มันมีความรู้สึกอยู่คุณช่วยผมหน่อยสิ รู้สึกสิ่งที่คุณพูดมาทำให้ตัวรู้สึกไม่พอใจเกิดขึ้นในตรงนี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันมีอยู่ในใจของผมคุณจะว่าไง ช่วยผมหน่อยสิเราเคยคุยกันแบบนี้ไหมถ้ามีใครมาด่าหน้าเราเนี่ยเราเคยคุยแบบนี้ไหม ไม่เคยถ้าคุยแบบนี้มันมีเรื่องไหม ไม่มีอีกคนนึงมันก็จะเห็นใจ